สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคน วันนี้ครูไอซ์จะมาสอนอ่านหนังสือภาษาพาที ในบทที่หนึ่ง เรื่องใบโบกใบบัว เมื่อพร้อมแล้ว นักเรียนมาอ่านตามคุณครูนะคะ บทที่หนึ่ง ใบโบกใบบัว มาหน้าต่อไปกันค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ตา ตออาตา งา งออางา ขา ขออาขา หู หออูหู หาง หออาหาหางอหาง งวง งออัวงองวง เก่งมากค่ะ ใบโบก บอไอใบ บอโอโบโบกอโบก ใบโบก ใบบัว บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว นักเรียนคะ คำในกรอบสีชมพู ครูไอซ์จะมาสอนอ่านเป็นคำ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ มา มา มี มี ดู ดู ไม่ ไม่ เก่งมากค่ะ ตอนนี้นักเรียนรู้จักคำนำเรื่องครบทุกคำแล้ว วันนี้ครูไอซ์จะมาสอนอ่านเรื่องใบโบกใบบัว เรามาฝึกอ่านไปด้วยกันนะคะ นักเรียนทุกคนอ่านตามคุณครูค่ะ มา มา มาดู มาดู ใบโบก มาดู ใบบัว เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องอธิบายเพิ่มเติมความรู้กันค่ะ อ่านพยัญชนะ ตัวอย่าง ก อ่านว่าก นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ก อ่านว่าก จ อ่านว่าจอ ด อ่านว่าดอ ต อ่านว่าตอ บ อ่านว่าบอ ป อ่านว่าปอ อ อ่านว่าอ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ มีขอไข่กับหอหีบ นักเรียนมาอ่านตามคุณครูกันนะคะ ขอ อ่านว่าขอ หอ อ่านว่าหอ งอ อ่านว่างอ มอ อ่านว่ามอ ค่ะ ต่อไปเป็นการอ่านสระนะคะ นักเรียนมาอ่านตามคุณครูกันดีกว่าค่ะ สระอา อ่านว่าอา สระอี อ่านว่าอี สระอู อ่านว่าอู เก่งมากค่ะ นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนมาก คุณครูดีใจมากๆเลยค่ะ และต่อไปเป็นการอ่านแจกลูกคำ เรามาอ่านตามคุณครูอีกรอบนะคะ กอากา จออาจา ดออาดา นักเรียนอย่าลืมเอามือชี้ตามตอนที่คุณครูอ่านออกเสียงด้วยนะคะ ตออาตา บออาบา ปออาปา คำสุดท้ายแล้วค่ะ ออาอา เมื่อนักเรียนอ่านแจกลูกคำแล้ว ต่อไปจะเป็นการอ่านเป็นคำนะคะ เราจะมาอ่านเป็นคำจากรูปภาพกันนะคะ กา อ่านตามคุณครูค่ะ กา กา ตา ตา ปา อา ในเมื่ออ่านเรียบร้อยแล้ว การอ่านสะกดคำ เราจะอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ตา ตออาตา งา งออางา มา มออามา ขา ขออาขา มี มออีมี ดู ดออูดู หู หออูหู ฝึกอ่าน มาดู หูกา งาดี มีขา ตามา ต่อไปเป็นบทอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ เราจะมาอ่านพร้อมกัน โยกมาโยกไป ใบโบกใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป